สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่channel
สวัสดีครับ
ของดาด้า
จุกรู
ดาด้าค่ะ
มิมี่ค่ะ
น็อตครับ
และสำหรับวันนี้พวกเราก็มาอยู่ในช่วงเกิดมา React และวันนี้เราก็จะพามา
รี
React K-pop กันบ้าง ซึ่งวันนี้วง K-pop ที่เราจะมา React นั่นก็คือ
ลูน่า
LOONA แต่ก่อนที่เราจะไป React LOONA นั้นวันนี้
เรามีสปอนเซอร์
สปอน เซอ ร์นี่มีวิว Velvet Lip Tint นี่อยู่มือของดาด้านั้นก็จะคือเบอร์
มีวิวเวลเวทลิป
3 และเบอร์ 2 ค่ะ
ส่วนนี้ก็เป็นเบอร์5กับเบอร์1ครับ
อันนี้เบอร์4ค่ะ
ใช่ค่ะทุกคนและสีนั้นธรรมชาติสวยมากเด็กนักเรียนทับไปโรงเรียน
โชว์ให้ดู
เห็นไหม
มันดีมากทุกคนมันทาแบบ ombre
ใช่ค่ะแบบใช่นะมิมี่
ได้ใช่ครับ
99 จ้า
ถูกมากราคานักเรียนควรไป
ซื้อไปตำกันนะทุกคน
อุ๊ยแล้วแบบกลิ่นหอมมากกลิ่นปากมิมี่อ่ะ
หอมจริงๆ
ล้อเล่นสิกลิ่นลิฟอ่ะถ้าเกิดอยากซื้อนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามคนนี้เลยค่ะ ไปทักหาคนนี้เลย
ขึ้นตรงนี้
ใช่ใช่ขึ้นตรงนี้พอเอาเล็กๆ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะไปแนะนำสมาชิกของ LOONA ให้ทุกคนรู้จักกันก็คือ 1ฮีจิน 2ฮยอนจิน 3ฮาซึน 4ยอจิน 5วีวี 6คิมลิฟ 7จินโซ 8ชเวรี 9อีฟ 10ชิว 11โกวอนและ 12โอลิเวียเยค่ะ เราจะพาเพื่อนๆทั้งสองที่ไม่ได้เป็นติ่งวง LOONA เลยเนี่ย ไป react teaser ของ LOONA ก่อนส่วนตัวดาด้านะคะดาด้าจะเป็น main คิมลิฟฮีจินแล้วก็อีฟค่ะ
ส่วนเรานะคะเมนคิมลิฟแล้วก็ชูค่ะ
ใช่พอรู้จักแค่สองคน
ส่วนผมก็รู้จักแค่คิมลิฟคนเดียวนะครับ
โอเคค่ะ พอน็อตไม่รู้จักใครเลยนอกจากคิมลิฟงั้นเดี๋ยวเราก็จะไป react teaser ก่อนเนาะเป็น teaser 2กับ teaser 3มาแล้ว
ดู
ดูแล้วนี่หว่า
มันมาต่อกัน
ดูแล้ว
นี่คิมลิฟ main พวกเธอสองคนอะ
เมนเธอด้วยเหรอ
ใช่
เมนทุกคน นี่คือนางใช้คลิปเก่า
มีคลิปเก่าด้วย คลิปใหม่ด้วย เป็น story เชื่อมไง ของ LOONAverse
สวยเนาะ
ปัง หุยดีอ่ะ นี่ขนาดแค่โลโก้นะนี้
ยังไม่เริ่ม
คนนี้เป็นตัวแทนของผีเสื้อ
ชูไหม
อืม
<coughs>
ดีมาก อีน็อตชอบใครเป็นพิเศษเพิ่มไหม
ชอบไอ้นั้นอะที่ทำตาแบบนี้เหมือนพระจันทร์เลยอะ สักคนนี้แหละชอบมากคนนั้นนะ
อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็จะไปดู Paint the Town ของ LOONA กันเลยค่ะ อินหลังหน่อยเดี๋ยวมันกินเฟรม
อินเดีย
เออเก๋นะ
อุ๊ยคนนี้น่ารักมาก
ออกแนวอินเดียเวอร์
เฮ้ย
รอห้องรู้ก่อน
โดนแกล้ง เฮ้ยแต่ชอบ
อืม
สวย ฮาซึน
เต้นมันเวอร์ เออคนเมื่อกี้ที่กูชอบ
โอ้
นางมา dark เนอะ
ดีเนาะ
มาแล้ว
เร็วมาก
ไปเปิดไปเปิด ไปเปิด
อีก5 นาที5 นาที
บอกแล้ว น้อง น้อง น้องของน้องก็คือแฟน
นั่นพาน้องแมวกระเป๋าเหรอ
แล้วก็บอก
ดอก MV ดีมากพี่มึงก็มาเร็วเกิน จบแล้วเหรอ
อืม
โอโม จินโซ
เหมือนเซเลอร์มูนเลยอะ
ทำไมมันจินโซวะ
เนี่ยเราชอบ
ไม่
ไปหา
พูดถึงอีคลิปด้วยอ่ะ
นี่เพลงทอดดีอ่ะ
จบ โอเคค่ะทุกคนและสำหรับวันนี้หลังจากที่เราดูเสร็จกันเนี่ย เป็นไงกันบ้างนอต
รู้สึกว่ามันแบบ so Indian มากนะมันถูกจริตแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันโบ๊ะบะดีอะ
ก็แบบออกแนวอินเดียจริง
ก็รู้สึกว่าแบบเป็นแนวที่แปลกใหม่จาก LOONA ไม่เหมือนกับ Why Not กับ So What เนาะก็แบบเหมือนเป็นการ comeback หลังจาก Butterfly จริงๆ รู้สึกชื่นชอบมากอันนี้ แต่ก็แบบไม่ได้ถึงเวอร์ขั้นขนาดนั้น แต่ก็แบบขนลุก อ่ะใดๆก็คือวันนี้ก็แบบต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เพราะวันนี้แบบสถานที่จำกัดในการใช้เวลามากคือแบบโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะดาด้าค่ะ
น็อตครับ
ๆมิมี่ค่ะ
ต้องขอตัวลาไปก่อนที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ